สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
พริกมาทั้งสวน
วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในแอปไทยเชสดูเอลอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆนะฮะ ห่างหายแอปไทยเชสดูเอล ไปนานนะครับก็ไปแข่งหมากรุกมาบ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ยังไม่ค่อยมีเวลานะทำคลิปให้ FC ได้รับชมนะครับ วันนี้ก็ต้องมาเริ่มต้นนะฮะทำคลิป กันใหม่นะครับนะอยู่ในแอปไทยเชสดูเอล อีกเหมือนเดิมนะครับก็ ดูแล้วนะครับเพื่อนๆจะชอบนะในแนวนี้แบบนี้กันมากกว่านะครับ วันนี้ช่างยันก็ มาอีกเช่นเคยนะครับก็เป็นม้ายกขวาอีกแล้วนะครับ แต้มนี้เจอโคนก้าวร้าวก็แทงโคนก้าวร้าวกลับไป อ๋อเขากินตัดเข้ามาเอาเม็ดกินเข้าไปนะครับ เขาแย่เม็ดนะฮะ แทงเม็ดเข้ามานะครับ แต้มนี้ ผมก็เอา เบี้ยกินส่วนเข้าไปเลยนะครับนะลองดูนะลองหมากดูกินเข้าไปเพราะว่าเบี้ยเขาก็มีขาดอยู่นะ ถูกไหมเอ่ยโอ้โหก็มาจับเบี้ยจับเม็ดเอาเม็ดขาดนี่ เอาวัดกันไปครับคนละตัว เขากิน เม็ดเข้าไปเอาลุกเราด้วยนะ โอ้โหพลาดแล้วนะครับเพื่อนๆครับ นะ วันนี้ก็ คุณสุรชัยนะครับ นะ ก็แต่ไม่ธรรมดาครับ 1,683 นะครับนะ แต่นี้เขา โอ้โหเขาไม่ผูกด้วยนะก็แทงสวนเข้ามาเลยนะ แทงสวนมาแต้มนี้เราก็ไม่มีจังหวะนะไม่มีโอกาสที่จะเลือกนะครับก็ต้องใช้เบี้ยนะ พอเบี้ยกินตัดเข้าไป เขาใช้โคนกินเข้ามานะฮะ กินเข้ามาเอามาจับโคน เอาไล่ไม้อีกแล้วนะครับ โอ้ต้องเสียไม้อีกแล้วนะครับ ก็หนีครับหนีก่อนหนึ่งตัวนะ มีจังหวะไปตีลูกเขาได้ด้วยนะ ถ้าเกิดเดินอ้าวก็กินม้านะครับก็เห็นตาลูกคาดเรานะ แต่นี้ก็ใช้นะโคนกินจี้ม้าเข้าไปอีกทีนะ แล้วก็เอาเบี้ยนะกินตัดเข้าไปนะครับเพราะว่าตรงหน้าโคนเรามันมีแท่นอยู่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ ส่วนใหญ่เขาก็จะ ใช้เบี้ยกินโอ้แต้มนี้เขาใช้ม้ากินนะครับนะต่อม้าเราด้วยนะฮะ โอ้โหเขาปลดอาวุธเราหมดเลยนะครับเพื่อนๆนะ แต้มนี้กินไม่กินนะ มีค่าเท่ากันนะครับนะเราเอา ขุนไปผูกโคนเขาก็กินม้าอยู่ดีนะครับกินตัดเข้าไปเลยนะ แล้วก็โคนเลยเข้าไปโอ้โห2 4 6 8 10 11 2 4 6 8 9โอ้โหเป็นรองอีกแล้วนะครับนะ เป็นรอง2ตัวแล้วนะครับ เล่นหมากรุกไปก็ต้องเช็คหมากไปด้วยนะครับว่าเป็นรองอะไรตอนนี้ นะเป็นรอง2ตัวก็เป็นรองเม็ดกับเบี้ยนะครับ นะม้าสู้กับโคนครับ เรือสู้กับเรือนะ ต้องเช็คหมากนะเช็คตำแหน่งดูให้ดีนะครับนะ เมื่อเราเป็นรองแล้วนะ เราก็ต้องหามือได้ไหมนะ พยายามหามือให้ได้นะครับเพื่อนๆนะ แต่นี้เขาก็โอ้โหใช้เรือมาจับ โคนกินสองอีกแล้ว นะวันนี้จะยับไหมช่างยันนะ ก็ เอาขุนมาผูกไว้ก่อนนะครับนะ ขุนมาผูกไว้ แต่นี้ คุณสุรชัยจะกินเบี้ยเราอีกแล้วนะครับโอ้โหกินหมดสมั้งครับเนี่ย ฮะ แต่เรากินหมด จะมาตีลุกหรือเปล่านะเอาเรือไว้บังนะ ด้านขวากินไปเลยนะไม่เอาแล้วนะ โอ้โหกินจริงๆนะ กินเราก็ออกแล้วนะครับไม่อยู่แล้ว อยู่ไม่ได้นะครับ น่ามีกันเราด้วยนะฮะ กันแล้วก็เอาเรือไป กดเข้าไว้ เดินให้ดีนะครับ นะ มีโคนเข้าไปแทงลุกนะกินเรือนะเรือหนีอีกนะ แต่นี้ก็ โคนขึ้นไปเสริมโคนเข้าไปอีก ต่ออีกแล้วนะครับโอ้โห นี่นะครับหมากรุกนะถ้าเป็นต่อเราเป็นต่อเขาเยอะๆนี่ต้องปลดอาวุธให้หมดนะครับนะเขาก็ใจเล่นนะครับ ถ้าเรายิ่งกินยิ่งหมดยิ่งกินยิ่งหายนะครับ ไม่เอานะครับไม่ต่อไม่ยอมต่อด้วย เราอย่าไปต่อนะครับนะเพื่อนๆนะ พยายามเดี๋ยวเอาไปโจมตีเขาบ้างนะครับนะ ต้องกิน เขาให้ได้บ้างนะให้ได้2ให้ได้3อะไรแบบนี้นะ เราก็ จะได้ดีขึ้นมา หมุนม้ากลับไปอีกแล้วนะ จังหวะนี้ก็เสริมเบี้ยเข้าไป โอ้โห ไม่รู้จะเป็นอย่างไรนะครับไม่มีม้าเล่นนะครับเพื่อนๆนะ ฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับเล่นหมากรุกนะต้องพยายามหาม้าไว้ใช้ด้วยนะ เราไม่มีม้านี่เดินลำบากนะครับนะเพราะม้านี่เป็นผ้าอากาศอย่างดีนะ แต่ตรงนี้ก็ดูแล้วก็แทงลุกเข้าไปเลยนะแทงลุกเข้าไปขึ้นมาเอาโคนเข้าไปลุกอีก เอาโคนเสริมไปดีไหมครับนะ โคนเสริมเข้าไปดีหรือเปล่านะครับ ไม่เอาครับเปลี่ยนใจนะ ไม่เสริมโคนนะเอาขุนขึ้นไปติดเรือดีกว่านะครับนะขุนขึ้นไปติดเรือนะฮะ จังหวะเผื่ออาจจะ เรือคงเรือขาดนะ โอ้โหเขาวิ่งมาหลังบ้านแล้วนะครับ จะไปกินเด็กอีกหรือเปล่านะ แต่นี้ผมก็เรือมากดม้าเขาไว้ก่อนนะ ก็ คิดว่าถ้า มีปัญหาเยอะก็เอา เรือกินม้าได้ไหมเรากินตรงกลางเดี๋ยวเอาโคนขึ้นไปกินตรงกลางให้ได้นะแต่นี้ โอ้ก็ต่อมาเลยนะโคนเราก็ออกจะเหลืองๆไปนะครับ แต่นี้ก็ โคนเสริมเข้าไปอีกนะ ดีนะครับเรือด้านขวามือเขาออกไม่ยังออกไม่ได้นะโอ้โหเขากินมา แล้วก็ต้องกินด้วยนะครับนะแต่นี้ ไม่ใช้โคนกินนะโคนกิน ตำแหน่งมันเหลืองนะนี่ แล้วก็อาจจะมีเอา หมากินเรือนะ โคน กินเม็ดอะไรแบบนี้นะ โอ้โหก็ไม่น่ารอดอยู่ดีเนาะ เรือสองลำนะ โอ้โห แต่นี้มาก็ทิ้งให้เรากินเลยเหรอ โอ้โหตีลุกโอ้โห เขาจะตีลูกแต้มนี้นะครับเพื่อนๆนะ ตีลูกเราเหรอ กินเบี้ยก็ได้นะ กลัวเขาจะมาตีลูกแล้วก็จะตีลูกกินเรือเราแบบนี้นะแต่เรายังไม่อยากนะครับนะ เรายังไม่อยาก ต่อด้วยนะกินด้วยนะครับ ตีเข้ามาก็หลบเข้าไปนะ ต่อเรืออีกแล้วนะโอ้โห ต่ออาวุธอย่างเดียวนะครับ ผมบอกแล้วนะครับว่าแต้มแบบนี้ผมไม่เอานะ ไม่ต่อนะยิ่งต่อยิ่งหมดอาวุธนะครับ ทำอะไรไม่ได้แน่นะ แต่ว่าตอนนี้นะฮะเขาก็ยังขยายหมากไม่ได้นะครับหมากเขามันต่ำนะฮะ นะโดนคนขึ้นไปยึดตำแหน่งตรงกลางนะตรง center นะจะมาหลอกตีรุกเราอีกแล้ว แต่นี้ก็ ยังไม่รู้จะทำอะไรเก็บ spare เบี้ยไว้ก่อนนะ เก็บ spare เบี้ยไว้ก่อนนะเพราะว่าเม็ดก็บังอยู่นะ ก็จะเข้ามาตีก็ตีไม่ได้มาตีรุกก็ตีไม่ได้เตรียมซ้อนต่อเรืออีกแล้วโอ้โห คุณพี่จ๋า หนูไม่เอาเอาตีลงมาไม่เอานะคุณต่อเรือผมไม่เอานะเหม่อก็เหม่อเอาเหม่อก็เหม่อดิเหม่อก็เหม่อเอ้าโหอีกทีนึงเหม่อแล้วนะครับ โอ้ เราไม่เอาอ่ะเราไม่ยอมต่อนะหมากเราเป็นรองเราไม่ยอมต่อ แต่นี้เขาเป็นอ้าวเขาไม่ให้เราล้อแล้วนะ ไม่ให้เราล้อก็ กระเถิบขุนเข้ามานะครับซ้อนไม่ได้แล้ว เขาซ้อนก็หลบขุนแล้วนะ เขาซ้อนก็หลบขุน นะ หลบขุนขึ้นไปเลยดีไหม นะ หลบขุนเข้าไป แต่นี้คุณสุรชัยนะจะไปอย่างไรต่อนะออกมากดนะมากดเราก็จังหวะนะได้ตีลุกเข้าไป โอ้โห เอานะครับตรงนี้นะฮะเราได้กินเบี้ยแล้วนะได้กินเบี้ยคืนแล้ว เราได้กินเบี้ยคืนก็ต้องพยายามนะพยายามกินคืนให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ตีลุกอยู่นะครับ เขามาแบบนี้นะฮะก็ต้องหนีครับหนีแล้วก็กินเบี้ยเข้าไปนะโอ้โห แล้วก็เดี๋ยวเอาเรือไปจับม้านะฮะโอ้โหขู่กินม้าอีก โอ้โหขู่กินม้าอีกเอาแต้มนี้เขา ต่อเรือฮะต่อเรืออย่างนี้ก็พลาดแล้วครับนะ เขาพลาดแล้วนะครับเพื่อนๆนะเห็นไหมครับนะ โอ้โหแทงลุกเข้าไป โอ้โห แทงรุกนะกินม้ากินรุกกินเรือแต่แต้มนี้เรายังไม่เอานะยังไม่กินนะครับยังไม่กินม้าก็ต้อง ตีรุกเข้าไปอีกขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอาเรือกินรุกเข้าไปอีก โอ้โหพลิกมาทั้งสวนแน่นะครับอย่างนี้นะกินกวกเข้าไป โอ้ยกลายเป็นอะไรเนี่ยกลายเป็น ขนกับเม็ดไปแล้วเอากลับมาเป็นต่อเฉยเลยเอาแบบนี้เดินหนีตรงนี้ก็กินนี่เข้าไป กลับมา โอ้ยกลับมาเอา กลับมาอีก เก็บสแปร์เบี้ยให้ได้เอาตีรุกเข้าไปก่อน กิน กินเอาหมาเข้ามาแบบนี้เหรอโอ้โหเข้ามาหาเราเลยเหรอตีรุกเข้าไปอีก โอ้ เอา ดึงไว้นะกินเบี้ยกินเบี้ยดึงไว้กินเบี้ยอีก นะ ดึงไว้กินเบี้ยเอาเข้ามาแต้มนี้ก็เหลือรุกเข้าไป โอ้เสียเรือแต้มนี้ก็ต้องจบเกมที่ครับเพื่อนๆฮะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับนะฮะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ช่างยันกันเยอะๆนะครับนะ วันนี้ช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย